ให้มากิน
แซ่บบ่บุญโตแซ่บบ่ แซ่บไหมลูกแซ่บไหม อร่อยครับอร่อยครับ แซ่บไหมอ่ะพ่อให้อ่ะเดี๋ยวพ่อให้กินอีกอ่ะ พ่อให้กินอีกเอออ่ะกินต่อกินต่อ น่าอร่อยจังเลยว่ะบุญโตเห็นโตกิน พ่อบุญโตกินน่าอร่อยโอ้โหไอ้แอปเปิ้ล อร่อยจังเลย แซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บหลายป่ะ โอ้โหแซ่บหลาย
9895นะพี่
โอ้อร่อยจังเลย
ใช่ไหม
กินแอปเปิลครับวันนี้
9895เนี่ยนะ
หั่นแอปเปิลให้กินแบบดึก
ไม่รู้ว่ากี่บาท
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ร้อย
แซ่บแซ่บ
ก็บอกแม่100
ร้อยประมาณ110
แซ่บไหมลูกบุญโตแซ่บไหม แซ่บหลายพ่อแซ่บหลาย
150ก็ได้
ทำหน้า กินมีความสุขเหลือเกิน เอาอีกไหมลูกเอาอีกไหมเดี๋ยวพ่อให้พี่พีคเอาให้เอาอีกไหม
ไม่หมด
เอาอีกไหม
หยิบมาทั้งถุงเลยดีกว่าให้ขนาดนี้
หมดแล้วลูกพริกเอามาให้อีกสิ โอ้โหกินไม่หยุด อร่อยมากเลย อร่อยอ่ะลูก อร่อยอะครับ อร่อยใช่ไหม โอ้โห
แม่ก็นั่งกันเนี่ย
วันนี้กินแอปเปิลครับ สมกับเป็นหมาผลพืชผักผลไม้จริงๆบุญโต บุญโตหมาพืชผักผลไม้
ดาว YouTube
พี่พีเอามาให้แล้วนี่อ่ะ
พอกับอีอะไรนะอียุ้ยอีนุ้ย
พ่อให้อ่ะ
แม่แกะเงาะให้ไหม
ฮะ
กินต่อกินต่อพ่อเอาให้ นะ อร่อยจังเลยพ่อเห็นบุญโตกินอร่อยจังเลย ไม่ต้องดูทีวีลูกไม่ต้องหันดูทีวีกินก่อน
ตอนเช้าที่จะตื่นมาทำ
กินก่อนโอ้โห
แม่ยังไม่รีบทำแม่พลิกเดี๋ยวเปลี่ยนตอนไหนก็ทำแม่ตอนนั้นแหละ
โอ้โห อร่อย อร่อยอร่อยจังเลยแม่อร่อยจังเลยแม่ โอ้โหมันจะไม่โตได้ยังไง